นี่มาแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งครับ แบบไหนเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่ วันนี้สั่งมา3ตัวพ่อแม่ลูกเลย นี่3ตัว นี่รูปลักษณ์เป็นอย่างนี้3ตัวโอ้ยกล่องขาดไปอันนึง แต่ไม่น่าจะมีผลอะไร3ตัว นี่เราจะมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เฮ้ย ราคาไม่แพงนะ3ตัวนี้
เท่าไหร่
3ตัวพัน มันรวม มันรวม อะไรวะลืมวะ อ๋อมันมีโค้ดส่วนลดด้วย
อืม
3ตัว995 บาททอน5บาท 1,000ทอน5บาท แต่ว่าห่อมาดีนะร้านนี้สั่งมาจาก Lazada วัยรุ่น Lazada ว้าบเราจะมาดูกันแล้วนะครับ โอ้น้ำหนักโอเคอยู่ครับ มาตรฐานเลย กลางเลย ได้อยู่ได้เลยแหละ ไง
สวย
ตรงนี้บิดได้ด้วย ดู โอเคนะ เนื้อผ้าดีมาก ไม้นี่โอเค เดี๋ยวให้ทีมลองนั่งดู เป็นยังไง โอ้ยโอเคเลยนะ อ่ะพิมพ์ลองนั่งดูด้วยว่า พิมพ์น้ำหนักเท่าไหร่ พิมพ์น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้เลย
40 กว่าเลยไหม
ได้อยู่
แต่ว่าเขาบอกห้ามเกินนั่น โอ้ยเป็นไง นั่งสบายปะ
สบาย
โอเคไหม
โอเค
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งกันนะครับ นี่เลย สั่งมา3ตัว995 บาทโอเคไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย